ด่วนแจ้งประชาชนที่ใช้บัตรทอง สามสิบ บาท ประจำวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดูด่วนไม่ดูระวังเสียใจภายหลัง สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านก่อนจะไปรับชม ทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข้อมูลข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณแหล่งที่มาของข่าวนี้จากเพจ Facebook ไทยคู่ฟ้าซึ่งเป็นเพจของหน่วยงานรัฐบาลด้วยนะคะ สิทธิบัตรทอง ไกลบ้านใช้บริการได้ สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ สปสช ลงพื้นที่แนะนำการใช้บริการสิทธิบัตรทอง แก่กลุ่มสมัชชาคนจนที่เชิงสะพานมัฆวานรังสรรค์ ซึ่งพบว่าประชาชนบางส่วนเจ็บป่วย แต่ไม่สามารถใช้สิทธิบัตรทองได้ ถูกเรียกเก็บค่าใช้จ่ายเนื่องจากเดินทางมาจากต่างจังหวัด สปสช แนะนำการรับบริการ โดยหากมีอาการเจ็บป่วยเล็กน้อย รับบริการได้ที่ระบบการแพทย์ทางไกล สี่แอปพลิเคชันได้แก่ หนึ่ง แอปพลิเคชันคลินิก ให้บริการโดยบริษัทคลินิกเฮลท์จำกัด สอง Total Le Telemed โดยบริษัท Total Le Telemed สาม แอปพลิเคชันหมอดี ให้บริการโดยบริษัท True Digital Group จำกัด สี่ แอป Saluber เอ็ม ดี โดยบริษัท Saluber เอ็ม ดี หรือร้านขายยาที่มีสติกเกอร์ ร้านยาคุณภาพของฉัน ซึ่งบริการตรวจ ยี่สิบสี่ รายการแบ่งเป็น สอง กรณีคือ กรณีผู้ป่วยนอก โอ พี ซึ่งเป็นผู้ป่วยโรคเรื้อรังที่มีใบสั่งการตรวจทางห้องปฏิบัติการจากหน่วยบริการ โดยจะให้บริการตรวจจำนวน ยี่สิบสอง รายการใน เก้า หมวดได้แก่ หนึ่ง การตรวจหาความเข้มข้นและความผิดปกติของเม็ดเลือด สอง การตรวจระดับน้ำตาลในเลือด สาม การตรวจน้ำตาลสะสม สี่ การตรวจระดับไขมันในเลือด ห้า ตรวจการทำงานของตับ หก การตรวจหาค่ากรดยูริก เจ็ด การตรวจการทำงานของไต แปด การตรวจปัสสาวะ เก้า การตรวจไวรัสตับอักเสบบี ส่วนอีกกรณีคือบริการส่งเสริมสุขภาพป้องกันโรคสองรายการคือ ตรวจทดสอบปัสสาวะกรณีสงสัยว่าตั้งครรภ์และตรวจคัดกรองมะเร็งลำไส้ใหญ่และลำไส้ตรง สำหรับประชาชนอายุ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ ปีทุกสองปี กรณีมีข้อสงสัยสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมโทร สายด่วน สปสช หนึ่ง สาม สาม ศูนย์ สำหรับคลิปนี้ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ที่รับชมรับฟังในคลิปนี้ และอย่าลืมกดแชร์คลิปนี้ออกไปด้วยนะคะ เพื่อให้พ่อแม่พี่น้องคนอื่นๆได้รับทราบข้อมูลข่าวสารด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ